สวัสดีครับวัยรุ่นครับวันนี้เราจะมาสอนนะครับผม สอนวัยรุ่นนะครับผมประกอบเครื่องโรตารี่ Dragonfly นะครับผม ตัวนี้เป็นโรตารี่สามขานะครับเสียบสายแจ็คหรือว่าสายเกี่ยวก็ได้นะครับ เบื้องต้นเลยนะครับผมในชุดสักของเรานะครับผมราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับของที่จะได้แล้วผมมีตัวเครื่องมีหม้อแปลงนะครับผมแล้วก็มี footswitch นะครับ กระบอกจับนะครับผมหนังเทียมชุดประแจแล้วก็ชุด O-ring วิตามินนะครับผมสีสองสีแล้วก็น้ำยาลอกลาย กระดาษลอกลายครับ ชุดทำความสะอาดครับผม จุกใส่สีครับ อ่าแล้วก็ปลายเข็มนะครับผม สองชุดนะผมเส้นเงานะผมอย่างละชุดนะครับ ชุดละห้าเล่มนะครับ แล้วก็มีแบบสักแถมไปให้ด้วยนะครับเบื้องต้นนะผมลูกค้าได้เครื่องไปนะครับผม ยืดกระบอกจับออกมานะผมมันจะมีแกนอยู่ข้างในนะครับยืดออกมา แล้วก็เอาประแจนะครับผม ล็อก ล็อกตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ประกอบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ คลายน็อตออกนะครับคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ อ่า หรือว่าเราจะใส่เข็มก่อนก็ได้นะครับมันจะง่ายกว่านะครับ เข็มเราเตรียมมาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับผมใส่ปลายเข้าไปนะครับ ใส่ปลายเข้าไปนะครับ ปลายพลาสติกใช้แล้วทิ้งเนี่ยนะครับใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมอาจจะมีเชื้อโรคติดได้ไม่สามารถล้างเก็บไว้ได้นะครับ ล็อกนะครับ แล้วก็ใส่เข็มเข้าไปครับ ตัวนี้เป็นเข็มลงเงานะครับผม แล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่องครับ แล้วก็ต่อกับลูกยางนะครับผม ต่อยากหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึง ว่าลูกยางของเรานะครับผมที่แถมไปให้นะผมจะใส่ง่ายกว่านะ จะนิ่มกว่ามากนะครับ แล้วก็เสียบเข็มเข้าไปในแกน โอเคครับผมแค่นี้เครื่องก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับและทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้เป็นตัวกดเข็มนะผมไม่ให้เข็มมัน ให้เข็มมันนิ่งนะครับตอนนี้นะครับกดลงไปพอประมาณนะผมอย่าให้เข็มมันงอมากนะครับ ถ้ากดมากเข็มมันจะตึง มันจะเปลืองกำลังเครื่องนะครับผม คลายออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็ดูปลายเข็มนะผมตั้งเข็มตรงนี้นะครับ ให้หมุนนะครับผมสโตรกให้มันลงสุดเลยนะครับตัวนี้นะครับลงสุดมาคือเข็มจะจ่ายออกมา ครับผมประมาณนี้นะครับผมที่ผมจะเอานะ ประมาณสองมิล ครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้เลยนะครับ อ่าโอเคครับผม เบื้องต้นนะผมวิธีประกอบให้พร้อมใช้งานก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ มาดูวิธีประกอบเครื่องนะครับผม หม้อแปลงนะครับผมหม้อแปลงจ่ายไฟมันจะมีสองรูนะครับเป็นมันตัวที่เป็นปุ่มกดเนี่ยจะเป็นตัว footswitch นะครับผมง่ายๆอยู่ติดกับปุ่มไฟนะครับ ให้เสียบลูก footswitch เข้าไปเลย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสายเกี่ยวต่อกับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ต่อไฟบ้านนะผมแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ เกี่ยวเข้าไปนะครับผมตรงตูดเครื่องหรือว่าลูกค้ามีสายแจ็ค อาร์ ซี เอ ก็ใช้สามารถใช้แจ็คได้นะครับ สะดวกสบายนะครับ เครื่องพร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือแล้วแต่ลูกค้านะผมที่ถนัดไฟหรือรอบมือเร็วขนาดไหนนะครับผม สำหรับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับไล่เงานะไล่เงาบางๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้ามือไวก็เร่งไฟขึ้นอีกนะครับ นะครับผม เร่งขึ้นอีกได้นะครับ อาจจะเกิดแผลได้แต่ว่าถ้าใช้ไฟเบางานจะละเอียดและเนียนนะครับ ครับผมอุปกรณ์หลักๆในชุดก็จะได้ประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับครับผมจัดไปวัยรุ่นครับ ครับผมโอเคครับขอบคุณครับ